วันนี้อยู่กับผมอีกครั้งนะครับแม็กฟอร์ดเจริญนครนะครับวันนี้เราอยู่กับเจ้าตัวรถสุดยอดตัวนี้เลยนะครับตัวนี้เป็นรุ่นยอดนิยมที่เรากำลังตามหาอยู่นะครับ แล้วก็ตัวนี้ส่วนลดเยอะเลยนะครับเพราะว่าเป็นรถที่ค่อนข้างเป็นรถพิเศษนะครับตัวนี้เป็นตัวเสริมแพ็กเกจด้วยนะครับลูกค้าหลายท่านนะครับชอบมากเลยนะครับกับเจ้าตัวรถรุ่น XLT ตัวนี้นะครับตัวนี้เป็นรุ่น Open Cab นะครับเสริมแพ็กเกจเข้าไปอีกนะครับตัวนี้ราคาเขาอยู่ที่ 849,000 บาทนะครับตัวนี้จัดโปรโมชั่นฟรีดาวน์ได้เลยนะครับหรือจะเป็นเอาไปชุดแต่งก็ได้นะครับจัดดอกเบี้ยสุดพิเศษให้ด้วยก็ได้ครับคุณลูกค้าเลือกเอาได้เลยนะครับมีแคมเปญมากมายเลยนะครับเดี๋ยวพาไปรับชมนะครับว่าเจ้าตัวนี้มีอะไรพิเศษบ้างนะครับกับเจ้าตัวนี้ จัดว่าคุ้มเลยนะครับตัวนี้โอเคครับเดี๋ยวไปรับชมกันเลยนะครับมาเริ่มกันที่ด้านหน้าเลยนะครับด้านหน้าตัวนี้เป็นรุ่นของเป็นด้านหน้าของเจ้าตัว XLT นะครับตัวนี้เป็นรุ่น Open Cab ด้วย หลายๆท่านสนใจรุ่นนี้อยู่นะครับทักกันเข้ามาได้เลยแต่ตัวนี้เป็นรุ่นเกียร์ manual นะครับเพราะว่า ตอนนี้เราจะจัดโปรโมชั่นสำหรับรถที่เป็นรุ่นเกียร์ manual ด้วยนะครับกระจังหน้าเขาเป็นสีตัดอลูมิเนียมแบบนี้สวยๆเลยนะครับ ไฟหน้าเขาก็เป็นรุ่น Next Gen แล้วก็จะเป็นไฟทรง C-Cam แบบนี้ด้วยนะครับพร้อมตัดขอบอลูมิเนียมที่ไฟตัดหมอกด้านล่างด้วยนะครับตัวนี้ถือว่าจัดว่าคุ้มสุดๆกับเจ้าตัวรุ่นนี้เลยนะครับ โอ้ด้านหน้าและดีไซน์เขาให้มาสวยๆเลยนะครับ ตัวนี้ราคาพิเศษด้วยนะครับหรือจะเป็นโปรโมชั่นฟรีดาวน์ก็ได้นะครับคุณลูกค้าท่านใดที่ทักเข้ามาได้เลยนะครับ ดอกเบี้ยถูกๆนะครับ ตัวนี้ XLT เนี่ยตัวเครื่องเขาเป็นเครื่องยนต์ 2.0 นะครับแต่ว่าแรงม้าเขา 170 แรงม้าครับ เพราะว่าตัวนี้เป็นเกียร์ 6 สปีดนะครับกับเจ้าตัว manual ด้วย สาย manual นะครับทักกันเข้ามาได้เลยนะครับ ไปทำใส่กล่องวิ่งลุยงานได้สบายเลยครับตัว XLT นั้นตัวแพ็กเกจเขาให้มาเต็มๆอยู่แล้วนะครับ ด้านหน้าเขาก็จะสวยๆแบบนี้เลยนะครับจะสังเกตได้เลย หรือจะเป็นฟรีชุดแต่งก็แต่งให้ได้นะครับเดี๋ยวจัดเต็มให้เลยครับ ตัวนี้นิยมเอาไปแต่งกันด้วยนะครับสวยๆเลยใส่ล้อโตๆนะครับเสริมคิ้วใหญ่ๆแล้วใส่กระจังหน้า FORD ก็สวยครับ หรือจะเป็นกันชนด้านล่างและชุดแต่ง Y ก็จัดให้ได้นะครับรอบคันเป็นไปเลยนะครับ ดุๆแบบนี้ไปเลย เดี๋ยวพาไปดูรอบๆคันด้วยนะครับ ก่อนอื่นเลยนะครับเจ้าตัวนี้เป็น XLT เนี่ยจะมีฟังก์ชันพิเศษเสริมเข้ามาด้วยนะครับ ท่านหลายท่านได้รู้อยู่แล้วนะครับว่าตัวแพ็กเกจนั้นเสริมอะไรเข้ามาบ้างนะครับทั้งระบบความปลอดภัยที่ให้มานะครับเทียบเท่ากับ รถที่เป็นระดับ สูงขึ้นไปกว่านี้อีกเลยนะครับจัดว่าคุ้มเลยนะครับตัวนี้ ราคาไม่ถูกไม่แพงครับแต่ว่าส่วนลดก็เยอะด้วยนะครับ จัดเต็มให้ได้เลยติดต่อเข้ามาที่ Max Ford สาขาเจริญนครนะครับ เดี๋ยวพาไปดูรอบๆคันนะครับเจ้าตัวนี้เป็นสีขาวด้วยนะครับมาด้วยล้อขนาด 17 เลยนะครับตัวนี้ยางเบอเริ่มเลยนะครับเดิมๆจากโรงงานจะเป็นทรงนี้เลยนะครับ คิ้วกันคิ้วซุ้มล้อเขาเป็นแบบสีดำนะครับตัด ดำด้านมาเลยนะครับสวยๆแบบนี้เลย แล้วก็สัญลักษณ์ bi-turbo ด้วยนะครับ ที่ตัดด้วยอลูมิเนียมสวยๆแบบนี้เลยนะครับตัวนี้เป็นเทอร์โบ single turbo นะครับตัวนี้ ไปที่ไฟกระจกมองข้างมีไฟ LED ให้ด้วยนะครับนี่ พับ ได้ด้วยนะครับกับเจ้าตัวไฟของเรานี้จะพับได้นะครับ ผมไม่พับดีกว่าเดี๋ยวหัก <laughs> แล้วก็มาที่ด้านล่างครับเหมือนเดิมครับ มีครบครับบันไดขึ้นด้านข้างนะครับ สวยๆยึดติดกับโรงงานไปเลยนะครับตัวนี้ยึดติดกับตัว ยึดติดกับตัวถังมาจากโรงงานเลยนะครับ ต่อไปก็จะเป็น ฝาถังน้ำมันเมื่อรถไม่ล็อกก็เปิดปิดเพียงกดปุ่มเบาๆครับตัวนี้คลุมแล้วนะครับจัดให้เต็มๆเลยนะครับ สายหัวลากนะครับสายหัวเดี่ยวนะครับทักเข้ามาได้เลยจัดเต็มให้ได้แน่นอนเลยครับ ตอนนี้โปรโมชั่นพิเศษด้วยนะครับ ในช่วงด้านหลังของเขาก็จะมีตัวทางขึ้นด้านข้างให้ด้วยนะครับ กับเจ้าตัว XLT Next Gen ตัวนี้นะครับ ด้านท้ายของเขานั้นก็จะเป็นรูปแบบนี้เลยนะครับมาพร้อมกล้องมองหลังสวยๆแบบนี้เลยนะครับ ในรุ่นเสริมแพ็กเกจนั้นก็จะมีเซ็นเซอร์ให้ด้วยนะครับ สัญลักษณ์ XLT พร้อมตาปั๊ม Ranger นะครับแต่งเพิ่มสวยๆได้เลยครับตัวนี้ ลูกค้าที่ออกโปรโมชั่นนี้ส่วนใหญ่จะรับชุดแต่งไปนะครับเพราะว่าจัดเต็มให้แน่นอนครับ แต่งสวยๆออกไปเลยครับคุณลูกค้า มากันที่ด้านในเลยนะครับ ด้านในนี้ก็จะเป็นตัวแบบนี้เลยนะครับสวยๆแบบนี้เลยพวงมาลัยเราเป็นพวงมาลัยแบบไฟฟ้านะครับ ทุกรุ่นเลยนะครับ Ford เราจัดพวงมาลัย Easy Pass ให้ทุกรุ่นเลยนะครับ ตัวนี้ XLT ที่ตัดสีเงาสีดำกราไฟต์แถมมาให้ด้วยนะครับสวยๆเลย แล้ววัสดุหนังอย่างดีเลยนะครับพร้อมระบบ traction control ต่างๆนะครับอยู่ที่พวงมาลัยได้เลยหน้าจอมาขนาด8นิ้วเลยนะครับหน้าปัดเขา สวยๆแบบนี้เลยนะครับ เปิดให้ดูนะครับ พอเปิดหน้าปัดก็จะเป็นแบบนี้เลยนะครับ ตัวนี้ หน้าปัดขนาด8นิ้วนะครับ สวยๆเลย พร้อมพวงมาลัยวัสดุดีๆแบบนี้เลยนะครับ ปัดน้ำฝนได้อัตโนมัติด้วยนะครับ ดีไซน์ภายในก็จัดว่าคุ้มแล้วครับ รังผึ้งแอร์เนี่ยครับจัดสีดำกาไฟมาให้ด้วยนะครับ แล้วก็จะมีแผง control ระบบไฟฟ้าที่กระจกด้วยนะครับ ในมุมด้านล่างทางขวานี่ก็จะเป็น ชุดไฟนะครับ control ไฟ ไฟหน้าไฟหลังนะครับไฟหน้าไฟตัดหมอกนะครับแล้วก็ปรับแสงหน้าจอได้ตรงนี้เลย จัดว่าครบ เลยนะครับ ไม่แพ้รุ่นใหญ่ๆเลยนะครับตัวนี้ หลายท่านตามหาอยู่นะครับผมมีอยู่หลายคันเลยนะครับเป็นเกียร์ manual นะครับ จอก็มีนะครับจอใหญ่แบบนี้เลยนะครับเป็นจอขนาด10 นิ้วนะครับ ยังไม่ได้เชื่อมต่ออะไรนะครับแล้วก็มีปุ่ม manual นะครับสามารถ control ได้ตรงนี้เลยนะครับปรับได้หมดทั้งที่ touch screen ที่จอก็ได้ครับ สวยๆเลย มีชาร์จไฟแบบ Type C แล้วก็ USB ด้วยนะครับ นี่แล้วก็มีชาร์จแบบ Wireless Charge ก็ได้นะครับสำหรับรถที่รองรับด้วยนะครับแล้วก็ปุ่มปรับโหมดก็จะอยู่ใกล้ๆตรงนี้เลยนะครับ กับเจ้าตัวนี้นะครับยังเป็นเบาะผ้านะครับ กับรุ่นเจ้านี้เป็นรุ่นเจ้าตัวจะได้เบาะผ้าไปนะครับ สามารถติดตั้งเพิ่มเติมได้เลย แต่รุ่นนี้ไม่มีที่ใส่ แก้วน้ำอันนี้ลูกค้าต้องติดตั้งเพิ่มเองนะครับเสียดายนะครับกับสิ่งเล็กๆนิดนึงไม่น่าจะเอาออกไปนะครับ แต่ไม่เป็นไรครับลูกค้าเดี๋ยวจัดแต่งเพิ่มเข้าไปก็มีได้ครับ แบบนี้เลยสวยๆนะครับตัวนี้เป็นรุ่น Open Cab ด้วยภายในเขา จัดเต็มก็แน่นอนนะครับ ข้างบนก็จะเป็นไฟนะครับแล้วก็มีที่เก็บแว่น พร้อม USB หลังกระจกตรงนี้นะครับเสียบ USB ได้ด้วยนะครับ ตัวแพ็กเกจนะครับตัวรุ่นนี้ ดีไซน์ข้างหน้าเขาก็จะสวยๆเลย หนังสังเคราะห์พิเศษจาก Ford เราไปเลยนะครับ จัดว่าคุ้มเลยครับ นี่สวยๆนะครับภายใน ขออนุญาตถอยหลังนะครับเดี๋ยว พาชมอีก ให้ดูด้านช่วงด้านหลังช่องเก็บอุปกรณ์นะครับ อันนี้สดๆเลยนะครับ ช่องเก็บอุปกรณ์เขาก็จะอยู่ด้านหลังนี้เลยนะครับ เปิดอยู่ด้านนี้เลย เปิดให้เลยนะครับ ลูกค้าท่านใดจะติดตั้งข้างหลังเพิ่มก็จัดให้ได้ครับ เบาะหลัง ปิดง่ายๆครับ ภายในจัดว่ากว้างเลยนะครับพร้อมการใช้งาน หลายรูปแบบเลยนะครับ ผมปรับเบาะให้ดูด้วยนะครับเพราะความกว้างของเขา กับรุ่น Open Cab นะครับ สายลุยงานนะครับตัวนี้เหมาะเลยทักกันเข้ามานะเลยนะครับ เบาะผ้านี้สามารถปรับเปลี่ยนเป็นเบาะหนังได้นะครับ ลูกค้าจัดอยู่ในชุดแต่งเดี๋ยวจัดให้ได้เลยครับ อยากได้เบาะผ้าหรือเบาะหนังก็บอกได้เลยนะครับแม็กฟอร์ดเจริญนคร นี่ครับเมื่อเราเปิดหมดแล้วจะเป็นตรงนี้เลยนะครับ สายเข็มขัดนะครับอยู่ที่ประตู Open Cab ข้างหลังเรา ท่านใดกำลังมองหารถราคาย่อมเยาอยู่นะครับหรือดาวน้อยๆไม่ต้องใช้งบเยอะนะครับ ทักกันเข้ามาได้นะครับผมแม็กอยู่ที่เจริญนครนี้เองนะครับ กลับมาที่ด้านนอกอีกครั้งนะครับสวยๆแบบนี้เลย นี่ กันชนหน้ารูปทรงตัว H เลยนะครับ กระจังหน้าตัดสีอลูมิเนียมแบบนี้ XLT แน่นอนครับ ผมอยากหาลูกค้าท่านใดชอบแต่งนะครับทักกันเข้ามาได้เลยนะครับเดี๋ยวจัดชุดแต่งให้เลยฟรีๆนะครับ แต่งสวยๆออกไปเลยครับรถคันนี้ไม่แพงครับใช้งบน้อยมากในการ ออกรถนะครับหรือจะเป็นงบพิเศษฟรีดาวก็ได้นะครับ ผมแม็กฟอร์ดเจริญนครนะครับฝากกดไลค์ช่องผมหน่อยนะครับผมจะมีรถส่วนใหญ่ผมจะลงพวกรถที่ราคาส่วนลดเยอะๆนะครับต้อง รถส่วนลดราคาน้อยๆก็จะเก็บไว้ที่หลัง <laughs> สำหรับสายท่านใดที่กำลังหา รถที่ประหยัดย่อมเยานะครับ ติดตามผมไว้ด้วยนะครับ ผมจะหารถที่มีส่วนลดเยอะๆมาลงนะครับส่วนข้อมูลต่างๆนั้นเดี๋ยวผิดพลาดประการใดต้องขออภัยด้วยนะครับเพราะว่าผมนั้นเพิ่งมาทำงานได้2 เดือน กำลังเรียนรู้หลายๆอย่างอยู่นะครับฝากกดไลค์กดติดตามให้หน่อยนะครับตอนนี้ผมมีลูกค้าติดต่อเข้ามาเยอะมากเลยนะครับกับรถหลายๆรุ่นนะครับ ก็จัดส่งกันไปบ้างแล้วนะครับ เดือนนี้มีจองเข้ามา3คันแล้วนะครับ ถือว่าประสบความสำเร็จของผมแล้ว จะผ่านโปรไหมนะ ฝากกดไลค์กดติดตามช่องของผมไว้หน่อยนะครับแม็กฟอร์ดสาขาเจริญนครนะครับ จัดเต็มให้ได้เลยครับ วันนี้ผมต้องขอลาไปก่อนแล้วนะครับขอบคุณมากเลยนะครับชมกันไปคร่าวๆแล้วนะครับกับเจ้าตัว XLT คันนี้ Open Cab นะครับราคาอยู่ที่ 849,000 บาทนะครับพร้อมฟรีดาวน์ หรือจัดดอกเบี้ยพิเศษหรือชุดแต่งรอบคันได้หมดเลยนะครับหรือจะเป็นดอกเบี้ยพิเศษพร้อมชุดแต่งก็ได้นะครับเดี๋ยวแต่งให้เรียบสวยๆเลย ลูกค้าท่านใดที่สนใจนะครับ ดูที่ไหนมาแล้วยังไม่ถูกใจนะครับ ลองทักหาผมก่อนนะครับเผื่อผมจัดให้เต็มที่ได้เลยนะครับ มีลูกค้าหลายท่านนะครับ ทักมาจากที่อื่นแล้วมาจบที่ผมนะครับ ตอนนี้ ตัวนี้นะครับ XLT ตัวนี้จัดโปรโมชั่นพิเศษเลยนะครับ แล้วก็มีสีเทาอีกด้วยนะครับ อีกคันหนึ่งนะครับ สำหรับเกียร์ manual นะครับ ตอนนี้ติดตามกันเข้ามาได้เลยนะครับ ผมแม็กฟอร์ดเจริญนครนะครับ จัดโปรโมชั่นพิเศษให้เลยนะครับทักกันเข้ามาได้ตอนนี้แล้วก็ผ่านทางไลน์หรือทางเบอร์โทรศัพท์ได้เลยนะครับ ผมยินดีรับใช้เลยนะครับเอาละครับ ผมต้องขอลาไปก่อนแล้วกับเจ้าตัว XLT 170 แรงม้าคันนี้นะครับ กับเกียร์ manual นะครับ นี้ขอลาไปก่อนแล้วนะครับ ขอบคุณมากเลยครับ